สบายดี มื้อนี้มาพ้อกับนางช่องผู้สาวฝั่งของเนาะ มื้อนี้นางสิมาทำหมกหม้อหน่อไม้เนาะ ก่อนเราสิไปทำเราก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะว่ามีหยังแหน่ อันดับหนึ่งเราก็มีน้ำยานางเนาะ แล้วก็ข้าวเบือ ข้าวเหนียวแช่น้ำเนาะ แล้วก็หมูสามชั้น หน่อไม้ แล้วก็มีหัวสิงไคซอย พริกแดง กระเทียม หอมแดงเนาะ แล้วก็ข่าหั่นแว่น ใบมะขี้หูด เกลือป่น น้ำปลาแดก แป้งนัวเนาะ ผักเราก็สิมีผักอีตู่ ผักขะแยง แล้วก็ผักหอมเนาะ ผักบัวนี่ซอย แล้วก็พริกลูกโดดเนาะ พริกกะเหรี่ยง โอเค ก่อนเราสิไปทำเราก็มาตำเครื่องกันก่อนเนาะ ตำข้าวเบือก่อนเนาะ มาพี่น้อง ค้างหม้อแล้วก็ใส่น้ำยานาง หน่อไม้ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เราตำเนาะ น้ำปลาแดกเนาะ แป้งนัว เกลือ คนก่อน คนให้ข้าวเบือเราละลายเนาะ นี่เนาะ หลังจากเราปรุงแล้วและหม้อเราผดแล้ว เราสามารถซิมได้เนาะ ซิมรสชาติได้เลยขั้นตอนนี้เนาะ ถ้ารสชาติโอเคแล้ว เราก็สิมาใส่หมูลงไปเนาะ ใบมะขี้หูดเนาะ ลูกโดด คนจักหน่อยเนาะ แล้วก็หาฝามาปิดเนาะ หอมหอม พออวยรวยเนาะ บาดนี้เราสิมาใส่ผัก นี่เนาะ ใส่ได้แล้ว ถือว่าปิดไฟเรียบร้อยเนาะ พร้อมเสิร์ฟเนาะ อุ้ย หน้าตาน่ากิน เหนียวอวยรวยน้ำพอเจาะเนาะ โอเค พร้อมเสิร์ฟ สำหรับมื้อนี้นางก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ อย่าลืมเด้อ ถ้าไผมักไผชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้นางนำแหน่เนาะ เป็นกำลังใจให้กันแหน่ มื้อนี้สิบ่ได้ตักเสิร์ฟให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าฟ้าว <laughs> โอเค บ๊ายบาย สบายดี